สตรีมเมอร์ปริศนาที่กำลังเป็นกระแส มีผู้ติดตามพุ่งถึง 1 ล้านคนภายใน 3 เดือน ทั้งที่เปิดกล้องเห็นแค่มือเล่นเกม ผมในฐานะสตรีมเมอร์ตัวท็อประดับ 10 ล้านฟอลถูกสั่งให้ไปคว้าตัวเข้ามา featuring ให้ได้ แต่ปัญหาก็คือผมฟอลไปแล้ว แต่ทำไมทางนั้นถึงไม่ฟอลกลับวะ เดี๋ยวนะ นี่ส่ง DM ไปก็เมินงั้นเหรอ ผมเป็นถึง Critical X เลยนะ CX ทักหาเลยนะเว้ย
นิยายวายใสๆน่ารักน่ารักมาเสิร์ฟแล้วจ้า ใครมองหานิยายอ่านง่าย บอกเลยว่าเรื่องที่การัญญากำลังจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวสุด cute ที่ทุกคนต้องหลงรักอย่างแน่นอน กับนิยายวายเรื่องนี้เลยจ้า ผมนี่แหละร่างทรงสตรีมเมอร์อันดับหนึ่ง นิยายเรื่องนี้เป็นผลงานจากคุณนักเขียน Amatrix ผมนี่แหละร่างทรงสตรีมเมอร์อันดับหนึ่งเป็นเรื่องราวความรักของสองหนุ่มสตรีมเมอร์ ฝั่งหนึ่งเนี่ยคือสตรีมเมอร์หนุ่มหล่อชื่อดัง ผู้ที่มี follower มากกว่า 10 ล้าน follower อย่างคิริน แต่ทว่าคิรินเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่อะไรๆเนี่ยไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ คลิปที่ลงใหม่เนี่ยก็มีแต่คอมเมนต์แย่ๆ กับอีกฝ่ายหนึ่งคือสตรีมเมอร์หน้าใหม่อย่างพีมที่อัพคลิปให้เห็นแค่เพียงแต่มือของตนเองเท่านั้น แต่ทว่าด้วยฝีมือการเล่นเกมระดับเทพทำให้ช่องของพีมนั้นเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ จนผู้จัดการของคิรินเนี่ยต้องการกู้วิกฤตให้กับเขา จึงอยากให้คิรินนั้นชวนพีมมาเล่นเกมด้วยกัน แต่เรื่องของเรื่องก็คือพีมเนี่ยกลับไม่ยอมอ่านแชทของคิรินที่ทักไป แถมยังไม่ยอมติดตามช่องของคิรินกลับอีกด้วย จึงทำให้เขานั้นรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากที่ตนเองนั้นถูกเมิน ทั้งๆที่เขาเนี่ยเป็นถึงสตรีมเมอร์ชื่อดัง และนั่นมันก็ได้ปลุกให้คิรินเนี่ยรู้สึกสนใจในตัวสตรีมเมอร์หน้าใหม่ผู้นี้เป็นอย่างมาก พยายามทักและทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้ตัวมาตลอดว่าเขานั้นติดตามอยู่ แต่ทำยังไงยังไงสตรีมเมอร์ที่เห็นแต่มือคนนี้เนี่ยก็ไม่เคยทักตอบ โดยหารู้ไม่ว่าแท้ที่จริงแล้วสตรีมเมอร์ที่คิรินสนใจอยู่นั้นนั่นก็คือพีมเพื่อนในมหาลัยเดียวกันกับเขา และที่สำคัญพีมกับคิรินเนี่ยยังเป็นคู่ที่ต้องทำรายงานด้วยกันอีกต่างหาก แม้ว่าตัวของพีมนั้นจะรู้อยู่แล้วว่าคิรินน่ะติดตามเขาในช่องสตรีมเมอร์ แต่เขาเนี่ยกลับไม่เคยแสดงตัวเลยว่าเขานั้นคือสตรีมเมอร์คนนั้น แต่ถึงจะถูกเมินยังไงเนี่ยคิรินเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ หาทางทำทุกอย่างเพื่อที่จะเข้าหาสตรีมเมอร์ที่เห็นแต่มือคนนี้ให้ได้ จนคิรินนั้นได้จับสังเกตเห็นบางอย่างเข้า จนเขาเนี่ยได้รู้ว่าสตรีมเมอร์ที่เขาสนใจเนี่ยก็คือพีมเพื่อนร่วมรุ่นที่ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นพวกซาแซงของตัวเอง ปฏิบัติการพิชิตใจสตรีมเมอร์ที่เขาสนใจจะชวนมาเล่นเกมด้วยจึงเริ่มต้นขึ้น แต่ทำไปทำมาจากที่จะชวนมาเล่นเกมด้วยกันกลับกลายเป็นว่าใจของคิรินนั้นดันเต้นแรงให้กับพีมเอาซะงั้น ความสัมพันธ์ของเพื่อนร่วมรุ่นคู่นี้มันจะจบลงแบบไหนกันนะ แต่บอกเลยว่าระหว่างทางของคนทั้งคู่เนี่ยมีแต่ความน่ารัก และพร้อมที่จะเรียกรอยยิ้มของทุกคนได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นทุกคนอย่ารอช้ากันนะจ๊ะ รีบเข้ามาอ่านนิยายวายสุดน่ารักเรื่องนี้กันได้เลยจ้า กับนิยายวายเรื่องนี้เลยจ้า ผมนี่แหละร่างทรงสตรีมเมอร์อันดับหนึ่ง ผลงานจากคุณนักเขียน Amatrix อ่านได้แล้ววันนี้ที่ readawrite และฟินให้สุดใจก่อนใครได้ที่เมพโปรโมชั่นลดเหลือเพียง 119 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ อย่าลืมรีบเข้ามาอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ